เดินมานี่เลย
อ่ะ
นะ
กวาดแล้วก็ต้องถูด้วยแกทำไมไม่ถูนะไม้ม็อกอยู่นะ
มึงมาใช้อะไรกูล่ะเฮ้ย
อ้าวป้าเป็นนี่เจ้าของบ้านก็ต้องทำดิ
เฮ้ยอีป่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระสงฆ์ก็เสกสับแล้ว
นี่เร็วเลยไปนู้นเลยโน่นไม้ม็อกอยู่นู้นไปเลย
อืม
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าหนาดานายมโนด
มา ไปเร็ว
อืม
พระสงฆ์กำลังสับแล้ว
อืม
เสร็จยังอ่ะ
อืม
เสร็จยังทำงานช้าจังเลยอ่ะ
โหกูกวาดบ้านเขาโล่งนะ
ทำงานช้าจัง
อีป่าเขาตีน พระสับแช่งและสับด้วยเถ
สิาธุ
น นี่แหละมึงตายแน่
โอ้ดีเลยอยากตาย
บ้านเราชีวิตที่แท้จริงศักนินรัตดาวาสนาดานายมโนด
เร็วเร็วเร็ว เออเออเออ
โอ้
เอาเร็ว
อืม
อะไร มาช่วยถูพื้นหน่อย เฮ้ยมึงไม่ต้องมาออกปากกับกูอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มาพระสงฆ์โดนบันดาลให้มาแอบยิงอ่ะ
ป้าเร็วเข้า
มึงไม่ต้องมาใช้กูหรอกบ้านกูนะกูทำยังไงก็ได้
วันนี้ป้าน่ารักนะ
มึงอะไม่น่ารัก พระสงฆ์ทำเลยนะสับแล้วสับอีก เขาบอกไม่ใช่ชีวิตจริงนะรัตนา
หมดแล้วพอแล้วหมดนั้นเสร็จแล้วพอแล้วป้า
เดี๋ยวไปเทตรงนู้น
มา เออพอแล้วพอแล้วมาหน้าตึกไปเทนู้นมา
พอแล้วพอแล้ว
เร็ว
ใต้ต้นไม้เลย
เร็ว
กูไม่ทำอะไรนะกูบ่น
เอามา หน้าตึกก่อน
เช้าเพิ่งทำแค่นี้ปวดแขน
อันนี้มันไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
มาไอ้หน่อยมาเดี๋ยวหน่อยมา หน่อยมาเร็ว
แค่นั้นปวดแขนตั้งแต่เช้าแล้วเทแล้วเนี่ย
เออ
เทตรงไหนเจ๊
เทใต้ต้นไม้อ่ะ
เทข้างไม้เลยป้าเพราะเป็นใบไม้อย่างเดียวเทเลยเทเลย
โอเค เราปวดแขนมาก
แล้วก็ไปถูพื้นเอาไม้มาคืนหนู
เออป้า
มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกนะกูไม่ทำอะไรแล้ว
ไอ้ฝาดกับไป
เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลย
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยออกมาเร็วเร็วเดี๋ยวหน่อยออกมา
ทำได้ยังไงอ่ะ
มาเร็ว
ไม่ทำเขาก็ไม่ให้กินข้าวเที่ยงนะเนี่ย
มาป้า
มึงก็ไม่ต้องมาแดกบ้านกูเลย
เอาไม้กวาดจากที่โกยมาคืนพี่หน่อยก่อน
โอเค
เออของเขาคือเขาก่อนเร็ว
จ้ะ
เออคือเขาก่อนเดี๋ยวหน่อยไอ้หน่อยตอนนี้
แกไม่เคยเลี้ยงฉันเลย
เออเดี๋ยวหน่อยตอนนี้หน่อยตอนนี้
ฉันจะกินบ้านแกได้ไงแกไม่เคยเลี้ยงฉันเลยสักครั้งฉาง
พระรู้ทุกอย่างในบ้านหนูไม่พูดอะไรแล้ว
ไปให้หน่อยต่อ
มา
โอเคเอาคืนตรงไหน
เนี่ย
นั่นนะเอาเนี่ย
อย่ามาคืนแล้วก็ถูด้านนอกเนี่ย
เออ
ด้านในถูแล้วเมื่อวานหนูทำแล้วไง
มาใช้อะไรอย่างนี้ในป่านี้ไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
อ๋อก็บ้านป้าก็ต้องทำเลยไม่ใช่บ้านหนู
รู้ชีวิตจริงนะ
เอามานี่มา
ปวดแขนมากเลยเจ๊
ย่าคืนเขาเออป้าแต่ไปถูป้าก็ให้ถูแล้วล่ะ
อ่ะ มาเอาไม้ฝาดกับไม้นั่น
เออ
แม่งเลยชีวิตจริงกูนะศักนินรัตดาวัฒนาดานัยมโนด
หน่อย
และพระกหลงสงกำลังสับเลยนะคนบ้านใต้เดี๋ยวมากันแล้วกูจะแอบยิง
เอ อป้าเอา
ป้าถูกด้วยเลย
ถูเลยถูดีๆไปถูจากบันไดนู้นก่อน
ไม่ พี่หน่อยบอกว่า
มึงใช้กูได้ยังไงเลยอีเหี้ย
ก็บ้านป้าป้าก็ต้องทำไง
เดี๋ยวมากันแล้วนะ กูเฉยๆนี่แหละเขาจะมาช่วยกูกันเนี่ย
ก็บ้านป้าป้าต้องทำเลย
ไปเริ่มเริ่มหน้าบ้านหน้า
โหมาใช้เป็นวิธีปากอย่างนี้นะพระสงฆ์สับเลยที่วัด
เริ่มหน้าบ้านพี่แบมก่อนเริ่มบ้านพี่แบมก่อนป้าไม่เป็นไรไปนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเถอะ
เรารอกินยาเรามีเวลาเหลือเฟือป้า เรารอกินยา
แล้วมึงก็ไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ
อ้าว
ต้องศักนินรัตดาวัฒนาดานายมโนด เดี๋ยวพระสงฆ์กำลังสับแล้วนะ
ถูละถูตั้งแต่หน้าบ้านพี่แบมเลย
ทำอย่างนี้นะมาใช้เราอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอกกับ ตระกูลเลยมากันเยอะเลยนี่ตำรวจเนี่ย
อืม อืม
มาประชากันอย่างนี้พระสงฆ์ที่วัดเขาก็รู้เขาสับแล้วสับอีกเลยบอกว่าน่าใจเย็นๆนะ
อ่า
มันตายก็รู้เรื่องกันแล้วเดี๋ยวจะแอบมายิงกันนั่นน่ะ เพื่อนพี่โนทั้งนั้นเลยตำรวจพยาบาลเยอะเลยเพื่อนเรา
ตอนที่ป้าอยู่บ้านป้าทำอย่างนี้เปล่าอ่ะป้า
โอ้ยชีวิตจริงนะใส่ลุงจิ๊ดเราเรียบร้อยกันทั้งนั้นเลย
ทำใช่ไหมใช่เพราะใช่คนที่บ้านบอกว่าป้าขยันไง
แต่พวกมึงไม่ใช่เลยเนี่ยเดี๋ยวมีตำรวจมา
ป้าเคยทำไง เออไม่หรอกป้า
พระสงฆ์บอกโดนใจแล้วนะ
เรามาอยู่อ่ะ ที่อยู่ก็ฟรีน้ำไฟก็ฟรีไงป้าเราต้องตอบแทนบุญคุณเจ้าของบ้านไงป้า
เฮ้ยบ้านแท้จริงกับพ่อแม่ฉัน
อืมน่าจะพูดถึงที่นี่ป้าที่นี่
สัก เออก็ที่นี่แหละฉันจำเหตุการณ์ได้อ่ะเขาบอกอย่ามาเถียงกันนะตำรวจพูดกับเราอย่างนี้เลยเพื่อนพี่โนด
อ่า อ้าว เลย เอา ที่นี่บ้านป้างั้นป้าก็ต้องทำแหละป้าเป็นบ้านป้าไง
เฮ้ยกูทำนี่แหละใส่ลุงจิ๊ดน่ะ
อืม
ไม่ใช่มันปากคนทำอย่างนี้นะคนไม่ตายพูดกันเลยเดี๋ยวจะแอบยิงนะรัตนา เพื่อนพี่โนด ตำรวจทั้งนั้นเลยก็เริ่มเอาเรื่องกันแล้วก็เห็นความจริงไม่จริงยังไง
เห็นไหมคะ นะกวาดก็ละเอียดถูก็ละเอียดก็ทำได้นะถึงแกจะบ่นแต่แกก็ทำนะคะ
ปากอย่างนี้นะเดี๋ยวจะ นั่งสวดศัพท์เลยนะ
เห็นไหมคะ
เจ๊จุกจวสนาดานในมโนด
แต่ก็คือว่าก่อนจะให้ทำต้องเหวี่ยงนิดนึง พอเหวี่ยงแป๊บเดียวก็เหมือนเดิมทำนะคะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นแล้วพี่ศักดินด้วยเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ไหนถ้ารู้เงี้ยป้าขยันอย่างเงี้ยลืมให้ไปช่วยคุณหมอฟ้าเมื่อวานเนี้ย
ไม่ต้องมาพูดอะไรบัญชาการกูหรอก
ก็เลยไม่ได้ไปเลยโอ้
อีป่าพวกมึงเดี๋ยวคนก็แอบยิงคนก็พูดกับเรา
ถ้ารู้ว่าป้าเก่งทำเองได้อย่างนี้ก็ดีเนี่ยโอ้เลย
กูดีอยู่แล้วพวกมึงไม่ดีกันหรอก
อืม อ้าวทำไมไม่ดีอะป้า
พระสงฆ์เขาพูดให้เราฟังเลยนะ
เราอยู่ด้วยกันเราต้องดีสิ
เดี๋ยวความจริงมารัตนาเย็นๆนะผมทำพิธีละ บ้านเธอก็จะเกิดจริงไม่ใช่แบบนี้
อืม
เน้นกันเลยตำรวจมานั่งกับพระสงฆ์ประมาณ6 คน
อ๋อ
เขาบอกจะเอาจริงนะเขาจะแอบรอบๆบ้านเนี่ยนะยิง คนที่ไม่ใช่เนี่ยเดินไปเดินมา
ไม่พระยิงได้เหรอป้า
เขาจะยิงพวกมึงเขาว่าอย่างนี้เลย
อ้าวยิงอะไรจะทำความผิดอะไรล่ะ
บ้านเรานะศักดินลัดดาวาสนาดาในยมโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อืม
ความเป็นจริงเรารู้หมดแล้ว พี่ศักดินเนี่ยมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เห็นไหม รู้จักเขี่ยออกด้วย เขี่ยที่เท้าออกเพื่อจะถูให้เกลี้ยงเห็นไหมคะ
กูเหนื่อยมากเลยนะมาบัญชาการอย่างนี้ตำรวจก็มาแอบยิง
ให้ FC แค่หน้าบ้านจุดเดียวเองป้าแค่ถูแค่หน้าบ้านเอง นิดเดียวเองไม่เยอะหรอกแหม
จริงนะชีวิตจริงเราไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะ
ไม่นานหรอกไม่ถึงชั่วโมงเลยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วรู้ว่าป้าเก่งอยู่แล้ว
ไม่ต้องมารู้หรอกไม่รู้หรอกคนอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกไม่ใช่คน
ย่ารู้ไงว่าป้าเก่งไง
ในบ้านเธอเลยนะ
ถึงป้าจะบ่นจะยังไงแล้วแต่ป้าก็ทำไงเนี่ยป้าเก่งออก
เขาสับที่วัดเลยนะ
เวลาคนเก่งเราต้องชมนะป้าถ้าคนไม่ทำงานอ่ะไม่มีใครเขาชมเราหรอก
ไม่ปากชนแบบนี้กับใครแล้วนะ
ชมเขาเรียกชม
พระสงฆ์เขาพูดเลยนะ
ป้าทำความดีก็ชมอันนี้ไม่ย่าให้10 ดาวเลยวันเนี้ย
ที่วัดเขาพูดกับตำรวจเยอะเลยนะเดี๋ยวตำรวจเขามาแอบยิง
เดี๋ยวป้าไป10 ดาวนะ เดี๋ยวพี่หน่อยให้แค่ 5 ดาวพอแล้ว
เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ให้ป้าแล้วนา10 ดาวดีกว่า
ไม่ต้องมาพูดหรอกไม่ฟังหรอก
ป้าขยันกว่า
เดี๋ยวจะสวด
ป้าเก่งนะเนี่ยโอ้โห จะบอกว่าใครจะบอกนะว่าป้ารัตนามาอยู่บ้านอาจารย์หมอไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่
บ้านที่แท้จริงศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสรุ่ง
ใช่ใช่
คนอื่นนะพระสงฆ์ก็สับที่วัดเลย
ป้าขยันมากเลย ป้าไม่กวาดอย่างเดียวป้าถูด้วยนะ
กูพูดกันอย่างนี้นะ
ให้รู้ว่าเราอ่ะไม่ได้มากินมานอนอย่างเดียวเราทำงานด้วยนะ ป้าก็ออกกำลังกายแขนกับขาไงป้า
กูเหนื่อยมากเลยนะพูดกันอย่างนี้นะ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวย่าก็เอายามาให้กินแล้ว นะ
มึงไม่ใช่เจ๊จุกเจ้าหนาเลยนะ พี่สาวที่แท้จริงเจ๊จุกเจ้าหนาดานายมโนด รัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์ทำพิธีที่วัดแล้วบอกรัตนาเย็นๆนะ
ป้าเตรียมกินยา
กูไม่ได้เป็นอะไรนะมึงต้องพูดกันอย่างนี้นะ
ไม่มันเหนื่อยไงถ้าเหนื่อยต้องกิน
กูเป็นพยาบาลที่สดใสนะพูดอย่างนี้
คอแห้งใช่ไหมพี่แบม
ป้า
คอแห้งใช่ใช่ป้าเดี๋ยวป้าต้องหิวน้ำเดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้นะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดเดี๋ยวตำรวจก็มาจริงๆพระสงฆ์บอก
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวย่าเอาน้ำมาให้ เอาให้ป้าไงป้าคอแห้งไง
เดี๋ยวจะสับเลยสวดสับพระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย ชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วนะรัตนา
ป้าเดี๋ยวป้าไม่งั้นเดี๋ยวพี่แบมไม่เลี้ยงข้าวกลางวันเรานะ เอาไง
เฮ้ยบ้านฉันนะศักดินรัตดาวาสนาดานายมโนด
พอมื้อ กลางวันเนี่ยอยู่ที่พี่แบมนะบอกให้ถ้าพี่แบมไม่หาให้
คนที่พูดเนี่ยไม่ใช่เลยนะ พระสงฆ์ที่วัดสับแล้ว
แล้วใครจะหาให้ป้าละมื้อกลางวันเนี่ยอะ เพราะพี่แบม เตรียมให้ป้านะมื้อกลางวันอ่ะของย่าแค่เช้าเย็นมื้อกลางวันของพี่แบมนะ
ไม่มีใครชื่อพี่แบ๊กที่บังนะ
ไม่มีหรอกเขาบอกไม่มีหรอก
จากนินรัตดาวาสนาดานายมโนด
ป้ารู้ไงพี่แบมก็ให้ป้าทุกวันเลยไปซื้อข้าวผัดให้ป้าทุกวันเลย
เนี่ยพูดไปอย่างนี้พระสงฆ์บอกก็ไม่ใช่
เอาก็ย่าไม่เห็นที่ไรอ่ะ ป้ากินข้าวผัดทุกทีเลยพี่แบมไปซื้อมาให้เรียบร้อยเลย
เสร็จยังป้า
เสร็จแล้วเจ๊
เอาไปให้ไปโยนให้เขาทำมั่งให้คนนู้นแหละทำมั่ง
ไม่ต้องนะ
อืม
เดี๋ยวจะตั้งตากแดดก่อนเนี่ย
คนนู้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะป้า ให้คนนู้นมาทำมั่งเลย
รู้พิธีเจงในบ้านนะศักดินรัตดาวาสนาดานายมโนดเดี๋ยวพระก็บอกจัดสรรเหมือนเดิมแล้วนะ
ป้าไปถูในห้องพระมั่งไป
มึงไปอยู่ที่อื่นมั้งไป
<laughs>